สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 7 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่บุญมีค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแรกนี้นะคะ แนวทางของปู่บุญมีค่ะจะได้มาเป็นตัวใดสำหรับข้ามโขงพี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะผู้ครับกราบนมัสการนะคะ
อ๋อเจริญพรเจริญพร
ค่ะปูข้ามโขงมีบ่คะปูมื้อเนี่ย
บรรยากาศโค้ง
จ้า
บรรยากาศโค้งเมื่อวันที่ วันที่เก้าเนาะ
ค่ะ
วันจันทร์ที่เก้าวันที่เก้าเนี่ยมันเลขวันจันทร์มันจะออกตัวใดเนาะนี่มันมีมี มีสี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
สี่อันนี้จับคู่แล้วมันบ่ครับเป็นปูเนี่ย
บ่จับแล้วบ่ท่านจับ
บ่ทันจับค่ะ
สี่ สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ค่ะ
จับคู่กับสี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็สี่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่งศูนย์
ค่ะ
นี่แหล้วมีจะคู่ล่ะ
หกค่ะปูคะ
มีหกคู่
ค่ะ
มีเลขมีเลขสี่ตัวแบ่งออกเป็นหกคู่เน้นไปกับสี่หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ถือบ่ถือกระสร้างเด้อ
<laughs> ก็นักเลงแต่บ้านนี้
บ่ถือกระสร้าง
อืม
เพราะว่ามันได้จังซั่น
ค่ะ
อื้อกำลังว่ามือมือวันมือวัน วันศุกร์มันมันหลุยแต้มหนึ่งก็ปล่อยสามเจ็ดสามหก
ค่ะ
มันก็เลยหลุย มันออกสามมันออกเจ็ดสามคือวันศุกร์
หมู่วันศุกร์มันออกเจ็ดสี่สามศูนย์ค่ะปู่
เออมื้อวันมื้อวันศุกร์มันออกเจ็ดสี่ผู้ปล่อยหกสี่
ค่ะ สาม โอ้
มันก็เลยหลุย
ค่ะ
อืมปล่อยหกสี่มันก็หลุย
ค่ะ
บัดนี้ก็เอาวันที่เก้า
ค่ะปู่
ที่เก้าจะมีเลขสี่ตัวมีสี่สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดวันนี้มันสิมาซั่วอยู่วะผู้ดักทางมันไว้
ทั่ว ผู้ผู้ดักทางไปคะ
ดักทางมันไว้แล้ว
เออ
ตัดน้ำโพะไว้แล้วจักสิมาบ่มา
ตัดน้ำโพไว้ก่อนละติบัว
โอ้ตัดตัดน้ำโพะไว้มันจักสิมาได้บ่มาได้
เอาค่ะ
ไปดัก ไปดักทางเขาเจ้าเด้
อ่าโอ้มันสิมาก็สิปูไปดักทางมันหน่อยมันสิมาบ่ล่ะปูปะเนี่ย
จักสิมาลวดน้ำไผมาได้บ่ผู้แล้ว
โอ้บอกเป็นตาย่านแต่รอดน้ำไผ่ปะนะอืม
ลอดน้ำไผมาได้ผู้แล้ว
ว้ายทำไมผีกระสือหมามันก็สิบ่ของใส่มันเป็นหยังติปูคะ
อืมบัดนี้ก็เน้นไปสี่หนึ่งกับศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมนี่ข้ามโขงเด้อ
ค่ะ
ข้ามโขงข้ามโขงวันที่เก้า
ค่ะ
วันที่เก้าส่วนส่วนมือนั่นมือค่ามันออก มือ มือมันออกค่าฝันใหม่
ได้ค่ะปูคะ
อืมค่าฝันใหม่ก็สิฝันเกี่ยวอันซุมนี่ใครอยู่
ค่ะ
ฝันเกี่ยวมันก็ใครอยู่นั่นแหละมันก็พอที่ได้ถือ
ค่ะบัว
มันได้
พอแล้ว
ล็อก
ค่ะ
ได้ล็อกเบิ่งอยู่มันก็ มันก็เทิงหลุยเทิงพลาดแหล้วเนาะ
ค่ะปูค่ะ
เที่ยละแต้มใกล้แล้วก็สิเป็นความจริงแล้วก็สิเป็นความจริงมาแล้ว
ค่ะ ค่ะปูค่ะ
จับเลขก็สิถูกแล้ว
ค่ะ
วัดวันจันทร์สิบ่ถูกอยู่บ่หึ
โอ้ยขึ้นยากสิถืออยู่ดิปูนี่
เออห่วยอย่าไปคิดยากมัน
ขึ้นยากยามนานรอดน้ำนี่แหละปัวโพน้ำไปเพาะทางแม่เนาะ
น้ำไปโพะทางมันนี่แหล้วมันสิรอดน้ำมันได้บ่
อืม เห็นแล้วค่ะปูก็เลยขึ้นยากซั่นเด้
นี่ล่ะก็คิดว่าศูนย์มันสิบ่มาปู่ก็เลยบ่จับศูนย์ใส่
ค่ะ
มันก็เลขมันก็มาเรียงกันอยู่
ค่ะ
เลขมาเรียงกันอยู่ก็เลยจับตัดออก มันก็เลยพลาด มันก็มี มีสามมีสี่มีเจ็ด
เอามีทุกตัวอยู่ตัวนี้มีทุกตัวตัวนั้นครับปู
ปู่ก็เลยเอา มีทุกตัวอยู่
ค่ะ
อืมมีทุกตัวอยู่ปู่ก็เลยเอา ตัดออกคิดว่าเจ็ดมันสิบ่มา
ค่ะ
มันผันมาอีหลี
ค่ะ
บัดนี้มันก็สิมันสิมาตัวเด่นบ่
ค่ะปูค่ะ
อืมเด่น เด่น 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 เด่นศูนย์
ค่ะ
ออกจากศูนย์แล้วมันสิมันสิมาตามเป้าบ่
ค่ะปูค่ะ
ฮอดมือมันออกมันก็สิรู้จักดอก
ค่ะ
คันฮอดมือมันออกจับถูกเป๊ะเลย
อ๋อ
บ่ฮอดแต่บ่เขียนไปไส
ค่ะ อิงติ่งแล้ววัสดีค่ะบัว
อยู่อยู่สั่งมั่งเลย
เออ ค่ะบัวค่ะ
สำหรับข้ามโขงเด้อผู้ใดมักข้ามโขงก็ไปลองเบิ่งอืมอย่าไปเล่นหลายเขาสิโกงคันมันถูกมา
ค่ะ
แต่ว่าผู้หม้องจ่ายเป็นแสนสองแสนก็มีดอกว่า
ค่ะ
มันถูกหม้องดีมันก็ดีหม้องบ่ดีก็ถูกเป็นแสนหายต๋อมเลยเดะ
ค่ะ
อืมผู้เขาเจ้าใจถึงเขาเจ้าก็จ่ายเต็มเป๊ะๆๆๆอนาคตทางหน้ายังหลาย
ค่ะ
ผู้บ่หวังอนาคตทางหน้ามันก็หักโกงหมู่ดอก
ค่ะ
โขงเอาส่ำนี้แหละเนาะปู่เน้น41กับ07
ได้ค่ะปูค่ะ
มันมีหกมันมีหกคู่บ่ที่จับแยกออกกันแล้ว
แม่น ค่ะปู
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ล่ะปู่กำลังตำยาอยู่
ค่ะ
ตำยาแก้หวัด
เออ
มันเป็นหวัดบ่เซาจักเที่ย
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนออกจากยาหมอมากินสมุนไพรเบิ่งก่อน
ค่ะปูค่ะ เออตำยาย
อืม
อย่าเอาปลาแดกมาใช้เด้อมันบ่แม่นตำบักหุ่งเด้ปู
โอ้ยไปแดกใส่จังนั้น เอาเอาแต่เกียร์ละใส่เกียร์ใส่
ค่ะ
เออเกียร์กับผงชูรสก็บ่ใส่
ก็ว่า
เอาเกียร์กับน้ำเอ่อเกียร์กับน้ำผึ้งใส่
เออค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลงไว้ส่ำนี้ละเนาะ
ค่ะ
เอาโศกๆมันๆอายุวรรณะสุขะพลังสำบายดีเบิดเปเลิศเจริญพร
ขอบคุณปูค่ะกราบนมัสการนะคะปูสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้เด้อค่ะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ แนวทางข้ามโขงนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องมันนี้เลขติดของปูค่ะ พี่น้องคะเลขติดมี4ตัวมี 4107 นะคะพี่น้องคะ4107 ปูจับคู่ให้ค่ะ 4107 47 17 40 แล้วก็10 นะคะ พี่น้องคะปูเราเน้น 41 กับ 07 พี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่บุญมีค่ะแนวทางข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บุญมีค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดครับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมด้วยค่ะ พี่น้องฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทาง จากทางรายการเนาะค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องข้ามโขงแนวทางของปู่บุญมีค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องว่าเราสุขุสก้นไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่กันไปในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ